ปิมปาวิ่งมาร้องไห้
เฮ้ย
ตายห่าแล้ว
ไปเป็นนี้ไปกันกันนั่นอย่างไรมายุ่งข้านะ โอ้ยอีกี้มันอย่างไรข้าเป็นที่สูงนะ พ่อเลี้ยงเจ้า ข้าเจ้าจะมาอู้เรื่อง เออ
ขุนเรือง สูอ่ะต้องขึ้นนะ เดี๋ยวใบหน้าจะหมองไปเปล่า
เลิกข้าวกับพ่อเลี้ยง ไปจะไม่ใช่อย่างใด
เออตรงนี้หรอ นี่ของสูก่อน มีมีอะไรอ่ะ ไปเลยต้องมาถาม ไปหามา
แม่นละบุญลือสูไม่ได้ลือที่สูยืมข้าก็ยังไม่ได้ใจ นับวันที่ดอกกระเบนบานขึ้นทุกวัน
พ่อเลี้ยงเข้าไปแล้ว
นะ
บุญเรืองลูกสูอ่ะยืมเงินพ่อเลี้ยงข้าไปสองร้อยแผ่สูจะว่าอย่างไรอันเนี้ยสัญญามึงเห็นเหรอ
ปิมปา ปิมปาเอามาอุ้ยกันเหรอ
มีอย่างกะอุ้ย
มาอ่านสัญญานี้อุ้ยกัน
เงินสองร้อยแค่ เราเอาที่ดอก ถ้าถูกเขามีอ่ะเอาอ่ะต้องยึดบ้านถูกเขานะ
ถ้าขอสุมาอยู่ในคน ที่ผิดไปแล้วหนูได้ตั้งใจ
คำแปลง จริงๆแล้วอ่ะ ถ้า ไม่ผมไม่ผมอะไร เงินทองเท่านี้มันเจอกันได้ ที่คำแปลงอ่ะ เราเมื่อหลานสาวของผมคำแปลงไปอยู่กับเขา ปิมปาหรืออะไร
ป่อเลี้ยงเงินทองที่ข้ายอมชดใช้ไม่ต้องมายุ่งถึงหลานข้า
หกเดือนเราที่ดอกเอาคืนกระต้น คืนดีเนอะเดี๋ยวแปลง
ข้าคือดีแล้ว แม่ หลวงกันหลายจะอี อีแม่จะเอาที่ไหนมาใจป้อเลี้ยง มันตัวว่าหกเดือนหกปีหกสิบปีกันจ้าง
เลืองเหย สู่เป็นลูกข้าลูกทำผิดมันก็เหมือนแม่มันทำผิด ป้อเลี้ยงข้าบ่มีเรื่องจะอู้กับสู่แหมแล้ว ให้ไปได้ละ
ชิบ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 บ้านของคำแปลที่ปุ่นหนูน่ะชิบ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 
เฮ้ย หกเดือนในคำแปลง เฮ้ย
ชิบชิบ โอ้ย โอ้ยพี่มา
มาไปตัวหมอมาไปตัวหายใจ
บอกแค่
แม่นั่งบน
ยายคำแปงมีเรื่องทุกข์ใจอะไรเหรอครับ ก็อย่าคิดมากเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไปอีก
อ๋อหมออุ้ยบ่ขึ้นมาได้หรอก
คงจะเป็นเรื่องหลานปิมปาคนงามของยาย ที่ชอบให้หนุ่มๆมารุมมารักน่ะเหรอ เธอคงไม่รู้หรอกว่าการขี่เรือซ้อนสองซ้อนสามอ่ะ รังจะทำให้เรือล่ม เกิดโศกนาฏกรรมอันใหญ่หลวงอ่ะ
พ่อหมอเข้มพ่อหมอดูหลานข้าผิดไปเสียละข้าเป็นจะได้หลานข้ามันก็เป็นจะอั้น ความสุขนะมันซื้อบ่ได้ด้วยเงินทองหรอกเรื่องมีผัวมีเมียนั่นน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะชี้ชะตาไปตลอดชีวิตถ้ามันเริ่มผิดเสร็จแล้วก็อย่าไปอู้ถึงตอนปลายตอนสุดท้าย ความสุขอย่างเดียวในชีวิตของหลานข้าก็คือการมีผัวเดียวเมียเดียวปรนนิบัติกันไปจนตายเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าเงินทอง
ยายคำแปงช่าง พูดแทงถึงใจผมซะเหลือเกิน ผมเองก็ผิดพลาดมาจากการที่มีเมียหลายเมีย ผมมีแม่เล็กเป็นเมียตบเมียแต่งของผมอ่ะ ส่วนน้าเอี่ยมเป็นเมียเปล่า แม่เล็กคงไม่ชอบแม่เอี่ยมเท่าไหร่นักอ่ะ ยังได้หาเรื่องกับแม่เอี่ยมไม่เว้นในแต่ละวันเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันอ่ะ จนมีวันหนึ่งนะ ได้เกิดมีปากมีเสียงขึ้นมา จนแม่เอี่ยมทนไม่ได้ เขาจึงได้แทงแม่เล็กตายไปอ่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เขา เขาได้แทงตัวเองตายตามไป
นะข้าจะรู้
ผมจึงได้หนีความทุกข์จากบางกอกมาที่นี่ครับ
พ่อหมอเข้มข้าบอกกึดเลยว่าท่านจะผ่านชีวิตที่ทุกข์ขนาดนี้มาได้อะข้าเพิ่งเข้าใจว่าอย่างท่านเห็นอีปิมปามันเป็นคนแบบดี ไม่มีหน้างามนะเขาก็บอกหัวใจมันแต่งามเหมือนใบหน้าก่อนแต่ถึงแม้หลานข้ามันจะมามีพ่อบ่มีแม่ข้าก็พ่อหมอดวงติ๊บอะก็ช่วยกันสั่งสอนดูแลเพื่ออยู่ในกรอบประเพณีของเจ้าบ้านเฮาไอ้เรื่องที่จะขี่เรือซ้อนสี่ซ้อนห้านั่นน่ะมันเคยอยู่ในกำกือของหลานข้า ข้าเป็นอุ้ยคน ความหวังอย่างเดียวในชีวิตของข้าก็คือขอให้หลานข้ามีฝั่งมีฝามีความสุขถ้าข้าตายไปข้าก็ตายตาลับ ขึ้นบ้านแล้วก็ไป
ไอ้อยากอยู่กับน้อง
ไอ้ก็ไม่อยู่กับกูอ่ะ
ไอ้ฮักน้องนะ
ไปกันนะ ไอ้ปิ๊กบ้าน
จำมัน เมื่อใดพ่อแม่น้องจะยอมรับไอ้ เพื่ออยู่กินถูกต้องตามประเพณีบ้านเราอ่ะ น้องน้องเคยอู้พ่อแม่มึงก่อน ข้าไม่อยากให้ความฮักของเขาต้องหลบหลบซ่อนๆนะ ข้านะทั้งเจ้าเต้าผืนแผ่นฟ้านะ จะไล่นาสักวาข้ามีตาอั้น หรือว่าน้องมาฮักไอ้น้องน้องจะล่าไอ้ไปอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ก็หันนุ่มน้อยนุ่มใหญ่แมวเจ้าเว้นแต่ละคืน
โอ้ ใจจะอ้ายอ้าย ไอ้ทองคำไม่อยากให้พูดจะเอี้ย ถ้าข้าบอกฮักอ้ายอ่ะข้าจะมอบกายมอบใจให้อ้ายใช่กะ ไอ้หูก่อน พ่อแม่ข้าวันนี้มีแต่เรื่องอ่ะ พ่อข้ามาเรื่องตึงวันอ่ะ แต่ว่าแม่ข้ามีจู้อ่ะอ้าย แม่ข้ามีจู้อ่ะ ไอ้หูจะเอ๊ะไอ้ยังจะคือกันคือข้าจะรู้ของเขาของแม่ข้าของนะ
เออ ไล่ที่เขาพูดว่า พ่อเลี้ยงของโยอ่ะ มาตีแม่เรื่องของเจ้าอ่ะมันเป็นเรื่องไกลหรอน้อง
เกิดเนาะ ข้ากับหูอ่ะ พ่อแม่ข้า มีใจให้พ่อเลี้ยงของโยอ่ะ โอ้
ข้ามีปลาที่ไปดาดาดา มันข้าจะกางเงินลงไปกับแม่อะ อ้ายสำหรับอ้ายนะ ข้าบอกปิดบังอ้ายหรอก แต่อ้ายหูก่อนตัวข้าตอนเนี้ยป้าที่อ้ายหันตอนเนี้ยมันดูดีจะเปือนเนาะ ทางไหนอะ มันคงมีอ้ายอย่างนี้เลยอะอ้ายอ้ายหูก่อน แม่ข้ายังไงจะหมดตัว พ่อข้าจะตั้งใจนี่ตัวไหนก็หมดตาละอ้าย เอาเดี๋ยวเนี่ยข้าตกใจเหลือเกิน โอ๊ยค่ะโอ๊ยค่ะ
สามลี ถ้าความข้าของเรามีคนฟังเดียว น้องจะยอมหนีตัวไอ้สุราฟ้าเกี่ยวกับน้อง
ข้าบ่กล้าหรอกอาย ตัวข้าผมจะแม่ถามข้าที่มันงูขาวใครหรอกนะ ไม่งั้นข้าจะต้องเอาของเขาอ่ะมันบอกให้แม่ข้าฟังอ่ะเนี่ยของอ้ายจะได้ทำอันตรายอ่ะ อายจะชวนข้าหนีไปเลยเนาะ มันไกลแจ้ละ โอ้ยค่ะ ไอ้กิ๊กตั้งก็ ไปปอน้องมาป้าเอาอ่ะกิ๊กตั้งน้องของ
แล้วถ้าไอ้ไปไม่ได้สัมภาษณ์หน้าน้อง
น้องยังบุกหัวไอ้กิ๊กตั้งไอ้ปิ๊กบ้าน ปิ๊กบ้านปิ๊กบ้านปิ๊กบ้าน
สามลีไอ้ฮักเจ้านะ